สวัสดีครับ ผมสุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านโอ้ ต้องใส่แว่นตาแล้วครับ ผมจะผมจะห้าสิบแล้ว <laughs> ต้องใส่แว่นตานะครับ <coughs> ขอโทษทีนะครับ วันนี้ในอยู่ในช่วงของวิกฤต ของการแตกใบอ่อนอยู่นะครับ ก็เลยจะมาอัปเดตที่เรา mark เชือกไว้นะครับ ก็เลย จะไปดูว่าจากวันนั้นนะครับ มาถึงวันนี้ลักษณะใบมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูไปดูกัน นะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ตอนนี้ใบเขาเริ่มเขียวเข้มแล้วนะครับ เขียวเข้มแล้วแล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะ ใบใหญ่ด้วยแล้วก็เพราะว่าปริมาณการให้น้ำผมขยับลงไปเป็นสามสิบนาที นะครับ ก็เลยเนี่ยครับก็ใหญ่ประมาณนี้ นะครับดูสิครับ เห็นไหมครับ ใหญ่เหมือนกันนะ นะครับใบ ใบหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้า นี่ฮะ นี่ครับ แล้วก็มาดู mark ตรงนี้อีกอันนึงนะครับก็ก็ ก็ค่อนข้างจะเล็กลงมานะครับนี่ครับ ก็เลยจะ จะจะจะหลุดจากวิกฤตแล้วนะครับ หลุดแล้วก็ไม่เหลือแล้วนะครับ ก็ แล้วก็มาดู mark mark สามนะครับ mark สามก็จะประมาณนี้ นะครับ ใบหนึ่งใบสอง ใบสาม ใบสี่ใบห้านะครับแล้วก็ใบหก แล้วก็เป็นปากนกนะครับปากเล็กๆเม็ดข้าวเม็ดข้าวเปลือก นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ในชุดใบที่เขาแตกมาเขาจะประมาณนี้นะครับแล้วไปดูสิครับว่า ลูกที่เหลืออยู่วันนั้นยังอยู่ไหม <laughs> ยังอยู่ไหมลูกอ้าวมาดูนะครับกิ่งนี้นะครับ นะครับกิ่งนี้นะครับแผนไปไม่เหลือแล้วนะครับหลุดหมดแล้วนะครับนี่ ไม่เหลือแล้วนะครับวันนั้นก็ยังเหลือลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ วันนั้นยังเหลืออยู่ลูกหนึ่งตรงนี้ ไม่เหลือแล้วครับก็เหลืออยู่กิ่งละลูกนะครับ นะก็เหลืออยู่กิ่งละลูก กิ่งละลูก เดี๋ยวมาดูว่าความสมบูรณ์เขาจะเป็นยังไงมั่ง มีร้าวไหมมี มีจะจะหลุดร่วงไหม นี่ฮะ ก็มาคอยติดตามกันดูต่อไปนะครับเห็นไหมครับ กิ่งนั้นก็เหลืออยู่ลูกนึง นะครับเหลือกิ่งละลูกนะครับเหลือกิ่งละลูก เท่าที่เช็คแล้วเหลือกิ่งละลูก นะครับ กิ่งนี้เหลือลูกนึง นี่ฮะ นะครับเห็นไหมครับเหลือกิ่งละลูกนะครับ อย่างนี้ก็ไม่เหลือเนาะวันนั้น ไม่เหลือแล้ว ก็ลักษณะใบก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเริ่มเขียวแล้วนะครับ ก็เหลือหลุดรอดจาก จากวิกฤตนะครับ จากวิกฤตใบอ่อนก็เหลือแค่นี้นะครับ ก็เห็นไหมครับ เหลือ เหลือลูกหนึ่งนะครับ ก็ใหญ่แล้วนะครับ ก็ใหญ่แล้ว ก็ใหญ่แล้วก็เกือบจะนะหลุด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 พ้นแล้ว นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ยังยังมีเสียงตุบตับตุบตับอยู่นะครับ ฝั่งป่าต้นใหญ่อยู่สิบต้นเอ่อสิบปีนะครับสิบ สิบปีนะครับยังเข้าสิบเอ็ดปีแล้ว ก็ยังมีเสียงตุบตุบอยู่ ก็เมื่อวานตัดหญ้าเมื่อวานไล่ความชื้นแล้วครับ วันนี้จ้างเขาจ้างลุง ลุงพรกับ ไอ้หลานปอนนะครับ มาช่วยกันตัดสองวันเสร็จนะครับ เมื่อก่อนผมตัดนะครับ แต่นี้ก็ ก็เหนื่อยก็ก็จ้างบ้างนะครับ ก็ไหว้จ้างบ้าง บางทีเรา ทำหลายอย่างหลายอย่างก็ไม่ทันนะครับ ก็เลยเอาไหว้จ้าง นี่ครับก็แหนงนะครับ ลีก่อน ก็ตอนนี้เหลืออยู่ กิ่งละต้นเออไอ้ใช่ใช่กิ่งละลูกไม่ใช่กิ่งละต้น ก็อยู่นะครับ เดี๋ยวมาเช็คอีกทีหนึ่งว่า เขาจะรอดพ้นจากวิกฤตนี้เท่าไหร่แล้วลูกใหญ่แล้วนะนี่ ลูกใหญ่แล้วนะครับ <laughs> ลูกใหญ่แล้ว นี่ดูครับ ดูไหมมีราวไหม นี่มีราวไหมเนาะ <laughs> เอ้ยเนาะ เห็นดูสิ เอ่อช่วงนี้นะครับ มันมีที่สวนป้านะครับว่ามันร้าว มันมัน เนื้อมันขยายแต่ว่าเปลือกมันไม่ขยายให้ มันก็จะร้าวเป็นแตก อันนี้ ผมต้องต้องมาเช็คดูว่าการให้น้ำของลุงเท่าไหร่ เช็คว่าถามข้อมูลลุงนะครับ มีของลุงสงวนขยายวงนะครับ ลูกมันจะร้าวนะครับ ลูกจะร้าว ผมยังไม่ได้เดินเช็คของผมเลยว่ามันจะร้าวไหม ถ้าร้าวนี่ก็คือจบเลยนะครับ เหมือนกัน โอ้โห ปีนี้ ปีนี้ยากมาก นะครับ อ่าพิกัดอยู่ บ้านน้องเก่านะครับหมู่แปด ตำบลพรานอำเภอ อำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พิกัดอยู่นนเดือนะครับสวนพูนเพชรนะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ ท่านใดที่เข้ามาชมนะครับ ว่าผมอยู่แถวไหนก็นี่ตรงนี้นะครับ ผมอยู่พิกัดอยู่ บ้านนนเดือนะครับ ก็เป็นโซนดินทรายเออโซนดินแดง <laughs> ดินโคราชดินแดงนะครับ ดินแดงนะครับ ก็เอามา ให้ดูล่าสุดนะครับว่าล่าสุดว่า ผลผลิตที่แตกใบอ่อนแล้วอยู่ไหม ปุ๋ยตัวหลังก็ยาเนี่ยยาหยุดยั้งนะครับเรื่องของการ การเบรกยอดนะครับก็ฉีดแล้วก็ประมาณเจ็ดวันก็ฉีดอีกนะครับ ก็ฉีดฉีดใบฉีดลูกฉีดใบฉีดลูก จนกว่ามันจะเขียวเข้มนะครับถึงจะหยุดหยุดยั้งนะครับ ถ้ามันยังไม่เขียวนะครับก็อย่าอย่าเพิ่งหยุดนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องรักษาผลผลิตที่เรามีอยู่ให้มันรอดพ้นไปนะครับ ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีอะไรเลยนะครับก็ก็ ก็ทุ่มเทนิดนึงเหนื่อยนะครับเหนื่อยแต่ว่าก็ พยายามทุ่มเทนิดนึงนะครับ ฉะนั้นอุปกรณ์ในการช่วยฉีดยาก็สำคัญนะครับเรื่องของเครื่องจักร นะครับถ้าทำสิบสี่ไร่เนี่ยถ้าทำคนเดียวควรพาเครื่องจักรมาช่วยด้วยนะครับ รถฉีดยานี้ที่เขาออกแบบมาให้แล้ว เราก็มาฉีดนะครับปรับซ่อมบำรุงเอานะครับ เพื่อจะได้เป็น ฐานความรู้ด้วยแล้วก็เผยแพร่ให้กับคนอื่นที่เขาใช้อยู่นะครับ คนที่ลากสายผมเมื่อก่อนก็ลากสายนะครับโอ้พันกันอินุงตุงนาง ก็ ตอนนี้ก็ใช้รถแอร์บัสฉีด ก็สะดวกอยู่นะครับสะดวกอยู่สะดวกมากด้วย แล้วก็ใช้งานทำงานคนเดียวนะครับทำงานคนเดียวผสมยาคนเดียว แล้วก็ ฉีดคนเดียวแล้วคิด วิเคราะห์คนเดียวนะครับเพราะว่าถ้าทำหลายคน ถ้าเราฉีดลูกฉีดใบเราสังเกตดูได้ว่าเฮ้ยลักษณะใบแบบนี้ มันมันใกล้สำเร็จแล้วมันใกล้แก่แล้วก็ ก็เพิ่มตัวไหนนะตบก็เพิ่มตัวไหนที่มันเป็นแมกนีเซียมเนาะ ครับเห็นไหมเป็นใบอย่างเงี้ยแล้วก็วิเคราะห์ได้ถ้าเราฉีดเองเราเราสามารถวิเคราะห์เองได้ เฮ้ยปริมาณทั้งสวนเนี่ยมัน จะเขียวแล้วจะเขียวหมดแล้วเฮ้ยดีใจแล้วเออประมาณนี้ <laughs> อ่ะมาดูต้นนี้ ครับเอ้ยโย เออ ก็นี่ฮะ ร่องรอยของบาดแผลอยู่อยู่อยู่กองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมปีหน้าจะเรียงไว้ว่า จะเรียงไว้ว่าผมตัดแต่งแล้วจะเป็นลูกอะไรเรียงไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วจะมาดูกันว่าเท่าที่ผมตัดแต่งแล้วมันกี่ครั้ง นะครับก็จะเป็นการเรียนรู้กัน เป็นไงครับแหนงสวยแหนงสวย <laughs> อ่านะครับ สังเกตนะครับลูกที่เป็นสองลูกอย่างเงี้ย อยู่ดีขัด ข้างบนจะเป็นตุ้มนะครับเป็นตุ้มยังไม่ได้เต้านะครับเขาว่าพายุจะเข้ามาวันที่สี่ห้าเนี่ย ผมก็ไม่รีบเต้าแล้วฮะ รีบเต้ากันลมหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวจุดจุดจุด <laughs> อ่ะมาดูมาดูกันต่อ ลักษณะใบนะครับกำลังเพสลัด เนี่ยอยู่ที่พื้นลูกหนึ่งแต่ว่าลูกนี้ไม่สมบูรณ์นะ ไปตรงนู้น มาดูใบนะครับกำลังเพสลัด เห็นไหมครับ กำลังเพสลาดมีดอกเอาออกออก นะกำลังเพสลาดอยู่เลย เอเอ นี่เป็นยอดอ่อน ตอนนี้รู้สึกจะนิ่งใบจะนิ่งนะเพิ่งเพสลาดเนี่ย ว้าย เพิ่งเพเองเหรอท่าน โอ้ยเนาะ อ่ะรอลุ้นอีกต่อไปนะครับ สังเกต ต้นนั้นไม่มีใบ แต่ว่าเหลือ <laughs> ไม่ นี่ครับหมดดูสิครับ ลงมาอีกแล้วนี่ฮะ ใหญ่นะครับเนี่ยใหญ่ กดโคกแล้วนะ โอ้ยนี่ฮะ ลงมาตรงนี้อีกนี่ฮะ อืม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  พอละมั้ง <laughs> พอละมั้งท่านเอ้ย อ่ะ เออ ก็นะในในรูปข้างหลังก็ยังพอมีดุมๆดำๆอยู่พอได้เห็นเป็น เป็นกระแทกสายตาอยู่นะ <laughs> อ่ะ นะข้างบนก็ยังมีสีดำดำเป็นตุ่มๆอยู่นะ ก็ยังกระแทกสายตาอยู่ก็เรียกว่าหนาตานิดนึงนะ ก็พอได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเบรกหยุดเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยอ่ะทิ้งไป ครับ สุชาติสวนพูลเพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็ถ้าชอบก็ติดตาม ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ถ้าไม่มีประโยชน์ก็แค่ติดตามก็พอนะครับ ลาก่อนครับสวัสดีครับ